สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้มากินข้าวนะคะ นาเดียกินข้าวกับทอดปลาแห้งเดี๋ยวแม่ดาจะตำแจ่วก่อนนะ
เฮ้ยโอ้ย พริกเราจะปอกกระเทียม อย่าพากินเลย เราตำแจ่วมันแข็งกัน โอ้ยมะเขือเนาะ มะเขือว่าจะเอามาทำแนว มะเขือมันเห็ดกา พริกได้แล้วนะคะ พริกได้แล้วก็ต้องปอกกระเทียมก่อน ก็บอกไข่ก็ได้จะมาทอดกัน ไม่พากินอะไรโคมันแข็ง พากินที่ไหนละโคมันแข็งนี่ ปอกหอมแดงกัน หอมแดงจะออกหน่อแล้ว เสร็จแล้วเอาไปคั่วใส่กันเลย ล้างน้ำก่อน มีพริกนะคะ มีพริกมี มีพริกมีหอมแดงแล้วก็มีกระเทียมนะคะ คั่วใส่กันเนาะ จะตำเจียวแมงแคงนะ ต่อไปก็ต้องล้างน้ำ แกงที่แม่ดาเก็บได้นะคะ ก็จะคั่วใส่กันเลยนะคะ กับพริกนะคะ คั่วใส่กันกับพริกแล้วก็ ตอนกลางคืนมันก็จะไปออกแบบนี้นะคะ ตอนกลางคืนมันก็จะออกหากินเนาะ หอมหอมนะแมงแคงอันนี้เนี่ย แมงแคงนี่เนี่ยมัน เหมือนกับมันอยู่ในต้นข้าว มันอยู่ในต้นข้าวก็จะเป็นแมงแคงนี่แหละ แต่มันจะมันจะเปลี่ยนสีนะ มันจะเป็นสีเขียว หอมหอมนะเจียวแมงแคง โอ้ย วันนี้ไม่ได้ปวดตาเลยนะ เพราะว่าสีมันอาจจะโดนตา แต่ถ้ามันโดนจริงๆเนี่ยคงจะ เหม็นเลยแหละ เออเหม็นป่ะนี่แหละมันหอม นี่ ถ้าเป็นแผลนะ มันจะปวดมากเลย มันสีมันโดน โอ้ได้เยอะอยู่นะเนี่ย แล้วก็ล้างล้างให้สะอาด เอาปลาแห้งมาสองตัว นะเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะคั่วแล้วนะคะ นี่โอ้เปิดไฟแรงเกินไปปะเนี่ย นี่ขั้นตอนคั่วแล้วนะคะ อุ้ยหอมมากเลย ขั้นตอนคั่ว เราจะไม่ใส่เกลือนะคะ คั่วไป เดี๋ยวก็จะสุกพร้อมกันเลย อุ้ยหอมหอม หอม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 มาก ที่ไม่ใส่เกลือเพราะว่ากลัวมันเค็มนะคะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลา ตอนที่เราตอนที่เราตำเนาะ ตอนที่เราตำเราจะใส่น้ำปลาเอา มันก็คงจะสุกพร้อมกันเนาะ ข้าวกินฮะ บุ้ม ข้าวกินโค้ไม่แค่ ไม่กันบ้านอยู่บ่มันนี่นะ ว่างก็จานนั้น ว่างตลอด มันก็ตะหวานนี่นะ นี่นะคะ อันนี้คือสุกแล้วนะคะ ตัวแมงแคง อาจจะตัวอ่อนๆก็จะขาวๆนะคะตัวที่ดำๆนั่นก็คือตัวที่มีปีกแล้วนะคะ คั่วสุกแล้วนะคะพริกเนาะพริกก็ต้องคั่วให้สุกนะคะ พริกหอมแดงกระเทียม สุกแล้วก็ตำ ง่ายๆนะคะ แล้วก็ตำใส่กันเลยเนาะ ส่วนปรุงรสนะคะก็ ส่วนปรุงรสก็ไม่ต้องมากมาย ใส่แค่น้ำปลากับชูรสแค่นั้นแหละ ก็อร่อยแล้วนะคะ เนาะเราก็ใส่แค่น้ำปลากับชูรสก็อร่อยแล้วค่ะ เนี่ยเห็นไหม เสร็จแล้วนะคะ เนี่ย เสร็จแล้วเราก็ ตักออกมา นี่ เราไม่ต้องใส่น้ำก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะใส่น้ำก็ได้เนาะ ใส่น้ำก็ได้ไม่ใส่น้ำก็ได้นะคะ ใส่แค่น้ำปลานะคะ น้ำปลาก็ไม่ต้องเยอะนะ เพราะว่าเดี๋ยวเค็ม แล้วก็ผงนัวไปนิดนึงนะคะ แค่นี้แหละ น้ำปลาก็ไม่ต้องเยอะนะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวเค็ม อันนี้คือเราตำแจ่วเนาะ แจ่วแมงแคงนะคะ ได้แล้วนะคะ เราจะซื้อแตงกวาหรือว่าแตงลายก็ได้นะคะ หรือว่ามะเขือก็ได้เนาะ กินกับนะคะ เป็นผักสดผักลวกก็ได้ เนี่ย เสร็จแล้วแจ่วแมงแคง ง่ายๆนะคะ เรามีแจ่วแบบนี้แหละ เหมือนแจ่วปลาแดกเรานี่